สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ เพื่อนค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดผึ้งกันค่ะวันนี้ นี่ มาลุ้นค่ะ มันจะดีบ่ นี่ค่ะ ดอกนู้นเสียค่ะ สงสัยเน่าไปแล้วค่ะ นี่ ป่าเขานะคะ ป่าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ใส่ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้าน ดูดอกนู้นสิคะ มันจะดีบ่ เน่าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ ได้แต่หัว ส่องค่ะ โอ้ โน่นโน่นโน่นค่ะ ไปค่ะ ต้องส่องดีๆ นะคะ มันอยู่ป่าหญ้าอย่างเงี้ย นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวนาหาถุงมือใส่ก่อน กลัวทาก ไปโดนทากเอา นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้โห อย่างงาม โอ้โห มีแต่ทากเฝ้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ นี่ค่ะ ใส่ถุง ใส่ก้า ส่องค่ะ ส่อง โอ้ นี่ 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 นี่ค่ะ โอ้ นั่นดอกค่ะ สีเหมือนใบไม้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มองไม่เห็น นี่ นี่ค่ะ ส่อง ส่องดีๆ ค่ะ รอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาส่องก่อน เดี๋ยวนาถ้าเจอ เดี๋ยวนาส่องอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอก ดอกน้อยๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มันเน่าค่ะ โอ้ย ไม่นอน เป็นหนอนค่ะ นี่ ตัวนี้ดอก มันติ๊กติ๊กติ๊กอยู่นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ กำลังเคืองๆ อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดูเห็ดเหลืองกำลังออกนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ อึ้งมึงอยู่นี่ <laughs> งามจังเลยค่ะ นานๆ เจอทีดอกนึง เข้ามาคนเต็มป่าเลยค่ะ เพื่อนคะ ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เห็ดเบื่อค่ะ โอ้ย ดอกนี้หน้าหัวแมวค่ะ นี่ ที่นี่เลย โอ้ย มาหาตามตูดเขานะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ไหมนี่ค่ะ ไปค่ะ หนุนดอกนี่ดอก นี่ค่ะเพื่อนๆ กวางหรืออะไรแทะมันก็ไม่รู้ค่ะ เหลือเนี่ย เหลือแต่หัวไว้ให้อุ้ยเหลือแต่ตัวไว้ให้ดู กวางแน่ค่ะ ฟันอย่างนี้ อุ้ยตรงนี้ดอก นี่ค่ะ งามจังเลย เหลืองอุ้มอุ้มหมดแล้ว ไปค่ะ โอ้ นั่นดอกค่ะ โอ้ยหักค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้โห ทำหักค่ะ โอ้ยได้ดอกเดียว นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้นี่ป่าที่นาเดินเข้ามาเป็นประจำนะคะเนี่ยค่ะ ได้เท่านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวนาจะไปเดินไปดูตรงนู้นอีกสักแป๊บนะคะ ถ้ามีก็มี ถ้าไม่มีก็จบตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาจะเอาไปทำผัด กะเพรากับผัดน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า จะทำอะไรนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากวัดน้องบรรณาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้าเพื่อการทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะนี่ค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะโชคดีมีความสุขค่ะที่คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กเด้อจ้ะ เข้ามาแป๊บนึงก็ได้กินได้นี่อยู่นะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้าผัดน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ เห็ด ใส่ลงไปกับน้ำมันเลยค่ะ ผัดให้สลัดนะคะ ผัดให้สลัดแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอย ก็เห็ดหอม น้ำปลานิดนึง นะคะ ผัดกะเพราก็ได้นะคะ แต่เราต้องใส่พริก แต่นี่เราจะผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยค่ะ ใส่นัวค่ะ นิดหน่อย แค่นี้นะคะ มันก็หวานแล้วก็ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เอาดอกที่ตูมๆ นะคะ เอามาผัด เหมือนเราผัดเนยค่ะ แซ่บๆ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีน้ำเลย นี่ก็ปิดแก๊สค่ะ อร่อย นี่นะคะ จะไม่มีน้ำเยิ้มนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก โอ้ย หอมค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ผัดน้ำมันหอยเห็ดผึ้งนะคะ แซ่บ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แซ่บแซ่บ